สวัสดีครับผมมอสนะครับที่ปรึกษาการขายจากมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะครับผม วันนี้เนี่ยมอสจะพามารีวิวรถก่อนส่งมอบพรุ่งนี้เช้านะครับเป็นรุ่น Mirage Smart นะครับผมสีขาวมุกนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามอสเนี่ยแถมอะไรได้บ้างนะครับผมด้านหน้านะครับผม แถมโลโก้คำว่า Mirage ตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับดำตัดแดงนะครับผมแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็แถมกรอบป้ายทะเบียนนะครับ เป็นลาย Kevlar นะครับชุดแต่งสเกิร์ตทรงไรเดอร์นะครับผมมาพร้อมกับไฟ LED ด้วยนะครับ ด้านหน้านี้ ตัว Mirage Smart เนี่ยมีล้อแม็กให้อยู่แล้วนะครับตัวท็อปนะครับผมมีให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าแถมเรื่องของสเกิร์ตด้านข้างนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม บ้องมาจับกันรอยนะครับเป็นสีดำด้านนะครับผมมีคำว่าโลโก้ด้วยนะครับ Mirage นะครับ แล้วก็คิ้วอากาศนะครับผม4 ชิ้นนะครับผมแถมเรื่องของนี่ด้วย เสาอากาศครีบฉลามนะครับนี่แถมให้เลยนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับผมก็แถมบ้องมันจับกันรอยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีกล้องหลังอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าติดเซ็นเซอร์ถอยเพิ่มให้นะครับ2 จุด นะครับผม แล้วก็สเกิร์ตนะครับผมเป็นทรงท่อคู่นะครับ แถมมา ไฟเบรกให้ด้วยนะครับผมเป็น LED นะครับตัวนี้ นะครับส่วน ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจก็ติดต่อมาหาเรานะครับผมก็คือโปรเนี้ยแต่งจัดเต็มนะครับผม และหรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 0% ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทางโชว์รูมมอสเนี่ยมีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็มีบริการ จัดไฟแนนซ์ถึงบ้านคุณลูกค้าเหมือนกันนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจก็โทรติดต่อหามอสได้นะครับเบอร์โทร 063-891-6660 นะครับผม ก็สามารถติดต่อมาหามอสได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ